สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Battle Royale กัน เข้ามาปุ๊บนะฮะเราก็จะเจอกับผู้เล่นอีก 5 ท่านนะครับ แล้วก็ รอที่จะโดดลงไปนะครับ ในตัวเราเนี่ยจะไม่มี skill เลยนะ ยกเว้น skill 1แล้วก็มีปัดป้องติดมา ที่เหลือคือต้องไป หาหลังจากที่เราโดด map นี้คือ map ที่เราใช้ในการสู้จริงๆป๊าบนี่ฮะโดดล่ม เราติดตามเพื่อนคนหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อนที่อยู่ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นคน โดดนำ เนี่ย ก็จะตามๆกันไปฮะโดดตามๆไปแบบนี้ พอใกล้จะถึงพื้นนะครับ กดเลิกติดตามเพื่อที่เราจะได้แยกกันไปฟาร์ม จุดฟาร์มก็นี่เลยครับกล่องฮะแล้วก็กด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 เก็บขึ้นมา กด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 เก็บขึ้นมา มันก็จะมี item ต่างๆนะครับ เราก็ต้องมานั่ง ฟาร์มรีบฟาร์มนะครับ เพื่อที่เราจะได้ของไวๆแล้วก็ไปสู้ครับ เงียบเก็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 บ ของก็ความ rare ตามที่เห็นนะครับ ซึ่ง มันจะมีอยู่ อย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณผู้ชมหยิบอาวุธอันอื่นที่เป็นของคลาสอาชีพอื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะเปลี่ยน skill ทั้งเซตเลยครับ ผมว่านี่น่าจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการศึกษา skill แต่ละคลาสแต่ละสำนักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เหลือตี้อยู่กี่คนวะ 37 คน ตอนนี้ฆ่ากันรัวๆเลยเพราะวงมันเหลือนิดเดียว เขาอ้อมไปข้างบน เขาไปตีข้างบน เพื่อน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 มาหน่อย เพื่อนมาหน่อย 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 นี่ไง นี่ไง แจม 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 แจมเก่ง บอกเลย แจมเก่งมากๆ ผมไม่รู้นะครับว่า combo ของพัดคืออะไร ผมก็จะใช้ ตามที่เห็น <laughs> ใครที่เป็น main พัดอย่าเพิ่งหงุดหงิดผมนะ ไม่เคยเล่น first play ถ้าจำไม่ผิดมันต้องคุมนี่ใช่ปะ skill R ปัดป้อง อาคายไปหนึ่งกดไม่ได้ เดี๋ยวมันล็อกนานขนาดนี้เลยเหรอ ฮัลโหล โอ้โห แล้วจะล็อกตายไปด้วยกันในวงเนี่ยนะ ถามจริง เหลือ2ตี้ครับ ตี้ผมกับตี้นั้นใช่ไหมวะ ใช่ โอ้แล้วชุบไม่ได้แล้ว เหลือเพื่อนอยู่คนเดียว เรียบร้อยครับ ได้เป็นอันดับที่3เพื่อนกำลังฆ่ากันในขณะที่เรากำลังเก็บของ แป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว เราไม่มี skill 3อ่ะ นี่ล็อกไว้ดี ล็อกไว้ดี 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 uppercut ขึ้น กด skill บอกเลยว่าถ้าเป็นอาชีพเนี้ย มันคืออาชีพของผมว่ะ เฮ้ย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  บล็อกเฉย ไม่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  เรียบร้อยน็อกแล้วครับ ได้มา1 kill เฮ้ย skill 2ขอ เก็บหมดเลย เก็บให้หมด yes ของนี่ drop ทั่วไปเลยนะครับ drop ตามพื้นด้วย คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมืองก็ได้ ตรงพื้นก็ได้ ผม drop ดีไหม drop ให้เห็น drop ให้เห็นว่า เอ้ย มี skill ตรงนี้นะ ฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์ม เย้ ได้ชุดแล้ว สวย ค่า skill ไม่มีผลนะครับ ไอ้ค่า CP ดิ ค่า CP ไม่มีผลต่อในอันนี้ครับ พุ่งเข้าไป ตายแล้วปะ ตายแล้ว เฮ้ย ยัง นี่นะยึด skill อาด uppercut uppercut ตี ตี skill ทุกคนเหมือนถูก reset ไปเป็นแบบ simple หมดเลยครับคือไม่สามารถ combo แบบที่ควรจะเป็นแน่เลยนั่นคน เขามากระทืบคนเราช่วยทันไหมวะ ช่วยทันนี่ขอได้ assist ขอ assist หน่อยขอ assist ขอ assist ขอ assist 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 มีอะไรไหมอุ้ยคัมภีร์ทอง นี่คน นี่ไง ปะแนดึงไม่ได้ดึงได้ปะวะ ดึงนี่ไง เหมือนเป็น skill ของน้ำเต้าเลยดึงแบบนี้เรียบร้อยซ้ำอุ้ยหยกสีทองเก็บเลยเพื่อนมาแล้วสู้ได้สู้ได้เพื่อนมาแล้วสู้ได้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  skill ไปดิ สู้ได้บอกเลยว่าสู้ได้ เปลี่ยนเป้าหมายมาช่วยตีช่วยตี เรามี skill dash อยู่ครับแต่ผมไม่ได้ใช้ ปาไป เฮ้ยเพื่อนล้ม จะเลงคนเนี้ย นี่นะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ skill heal อะไรไม่ต้องใช้ เฮ้ยมันจะถอย เห็นนะว่า wind walk อยู่อะเฮ้ยแต่ผมจะล้มชิบหายละ โอ้โหล้มเรียบร้อยครับทำไมนี่มันแรงอย่างวะ แรงมาก damage เขาแรงมาก ของขนาดไหนวะน่ะ เรียบร้อยครับเหลืออยู่คนเดียวมันมี rank ด้วยนะครับเนี่ยของตัว Battle Royale อะ rank เหมือนกับแบบโซโล่เลย ในช่วงต้นเนี่ยมันจะมีตัวของเนี่ยครับสถานะเกิดใหม่ครับ5นาทีแรกคือถ้าโดนฆ่าเนี่ยมันจะยังไม่จบทันทีฮะก็จะถูกสุ่มไปเกิดใกล้ๆกับทีมถ้าไม่มีทีมเหลือแล้วก็เกิดในที่ปลอดภัยก็คือช่วงแรกก็ จริงๆไม่ต้องบวกก็ได้นะ เพราะว่าบวกไปเขาก็กลับมาคืนชีพกันได้อยู่ดีครับ skill เก็บ skill ต้องครบก่อน skill สวย skill 4หมายถึง skill ที่4ถูกแล้วใช่ครบแล้วครับทุก skill โอเคบวกได้ละ ไปเอาซะหน่อยเฮ้ยเพื่อนมันไล่ตามไม่นี่อยู่วะ เขาตามคนอยู่หรือเพื่อนวะ ไม่ใช่เพื่อนไอ้บ้า เพื่อนก็แย่แล้ว แต่ผมเพิ่งบอกไปใช่ป่ะว่าไม่ต้องบวกก็ได้ในช่วงต้นแต่มันต้องเอาว่ะ มันมีมากกว่าหนึ่งอ่ะ นิว3 วิ ครับผมนิว นี่ช่วย อัปเปอร์คัต ปัดป้อง เฮ้ยแต่ระยะไม่ถึง อ้าวปัดป้องจังหวะนี้เปลี่ยนเป้าหมาย เอาคนใหม่ เขาหนีอ่ะ ไม่ให้หนี มาแล้ว ฉันจะฆ่าแก ไม่ฉันจะฆ่าแก เออ นิดเดียวตายแล้วเย่ ตายล้มล้มซ้ำคนล้มต้องซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ เออ เรียบร้อยโอเคได้ละ ได้ของได้ของได้ของสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เย้ เฮ้ยอันนั้นคน ใช่อันนี้คน เกาะเขาแตกอยู่เกาะเขาแตกอยู่เราต้องซัดต้องรีบซัดตอนนี้มันจะแรงมากสวยได้อีกหนึ่ง โอ้โหรอบนี้คือแบบว่าได้สถานการณ์ที่1-1รัวๆฆ่าทิ้งเรียบร้อยได้ชุดได้ชุดได้ชุด อ้าวแต่เรา2-1นะเพื่อนเอาจริงเปล่าเรา2-1อ่ะเรา2-1เรา2-1เราลุมเราลุมลุมโคตรมันโคตรมันโคตรมันได้ค่ารัวๆนั่นแหละเรียบร้อยครับ ชนะ เฮ้ย ต้องไปช่วยต้องไปช่วยนี่หน่อย โฟกัสที่คนที่ตีเพื่อนเราก่อน แช่ไปดิ แช่ไปดิแช่ไปดิ เดี๋ยวซัดคนจริงๆซัดคนที่ใกล้จะตายก่อนน่าจะดี คลายผนึก ปัดป้องจะมาโดนเราปะวะเขาไม่ตีเราอะดินี่นะ เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายไปคนนี้ไปคนนี้ไปคนนี้ ไปคนนี้จะตายละ เอ้ยทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยแล้วผมโดนล็อก ชิปละ ตาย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 แน่นอน เปิดบล็อกสวย ยิง ยิงแล้วอัปเปอร์คัตเฮ้ยหาย หายเฉย เฮ้ยเหมือนเขาตีกันเองอันนี้มันคนละตี้อะเนี่ย คนละตี้ เฮ้ยคนละตี้อันเนี้ย โอ้โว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 ้เฮ้ยไอคนที่หนีไปคนแรก ผมต้องการเลือดว่ะ ไม่มีเลือดเลย เขาตายเรียบ เขามีเลือดปะวะ ถ้าเราซ้ำแล้วเราได้เลือดก็โอเคแต่ถ้าเราซ้ำแล้วเราไม่ได้เลือดเนี่ยก็แย่อยู่ มันมีคนกำลังจะมาเพิ่มมาดิ ลองรีบเก็บของแล้วรีบไป ไม่ได้ของ อ๋อ ต้องไปวะ ต้องไปวะ เพื่อเราตายไป2แล้วไม่มีเลือดครับ แย่แล้วไปหาเลือดก่อนไปหายาก่อนไม่หายาเล่นต่อไม่ได้เลือดเราไม่ฟื้นนะครับถ้าเราไม่ใช้ยา นี่ไงไอเทมใช้งานโอ้ยไม่ใช่อันนี้ขอยาขอยาขอยา โอ้ไม่มี เวรกรรม ไม่มี นี่ไงไอเทมใช้งานพวกเนี้ยนี่โอสถได้แล้ว yes โอ้ยหายากจัง แหละฮิว สบายใจละ เพื่อนน่าจะวิ่งมาหาเรานะเราไปอยู่กับเพื่อนน่าจะดี เพื่อนนี่ฟาร์มอย่างเดียวนะส่วนเรานี่บวกรัวๆน่าจะมีคนบวกอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวรอไปแจมเขานี่ไง เฮ้ยแต่นั้นเขามีอยู่3คนหรือ4หรือ5วะ เยอะอะมีเยอะโอ้โหเยอะ ถอยก่อนดีกว่า เขามีเยอะมากอะส่วนเพื่อนเราอีกคนก็ เหมือนจะฟาร์มอย่างเดียวเลยปะติดฟาร์มจริงๆหรือเขาหนีอยู่ก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับโดนลุมตายเนี่ย เพื่อนเหมือนยังวิ่งฟาร์มอยู่เลยส่วนเราคือตายแล้วอย่าติดฟาร์มมากนะครับก็แค่ฟาร์มให้ครบ skill ทุก skill แล้วก็เล่นสิ่งที่ต้องการก็มีแค่ skill นั่นแหละครับเก็บ skill ให้ครบทุกช่องถ้าเจอคลาสไหนที่แบบแรงกว่าก็อาจจะไปหยิบคลาสนั้นมาเล่นลองมาเล่นกันได้นะครับสำหรับโหมด Battle Royale ถ้าเข้าไปแล้วเก็บ skill แล้วก็มาบวกบวกบวกเรียงคนมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ในตอนนี้พี่ผมเล่นก็ขึ้นเลเวล52แล้วนะครับก็คือขึ้นหลัก50แล้วมันก็จะมีตัวของ dungeon ท้าทายที่น่าจะยากนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะยากขนาดไหนนะครับถ้ามันมีดันไหนยากมากๆต้องใช้เทคนิคบางจุดยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลุยมาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ